สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำมะกรูดเชื่อมนะคะ เนี่ยค่ะ เราได้มะกรูดแก่มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะ มาล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วเราก็จะมาปอกเปลือกนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีปอกเอาผิวออกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วิธีปอกผิวมะกรูดนะคะ ส่วนผิวมะกรูดเราก็จะเอาไปทำเป็นยาสระผมนะคะ ยาสระผม ผิวมะกรูด ใช้แต่ผิวมัน พอเราได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะผ่าไปล้างน้ำหนึ่งน้ำนะคะ แล้วเราก็ พอล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็มาคั้นเอาน้ำนะคะ ออก เราต้องผ่าก่อนนะคะ ผ่ากลาง สำหรับใครที่มีเครื่อง บีบน้ำมะนาวแล้วก็ ใช้ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีก็ใช้มือได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ บีบ ใช้มีด ทำแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเอา เมล็ด แล้วก็เนื้อออก เราต้องดูเมล็ดออกให้หมดนะคะ จะได้ไม่ขมเวลาที่เราทำ เนี่ยค่ะ นี่ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ เราก็จะใช้ ได้ค่ะ ส่วนน้ำมะกรูดเราก็จะเอาไว้ดื่ม ล้างไขมันตอนเย็นนะคะ ก่อนนอน ลดพุงได้ด้วย เนี่ยค่ะ พอเราได้มาแบบนี้นะคะ เราก็ไปล้างน้ำเปล่า หนึ่งน้ำนะคะ แล้วเราก็ เอามาลงใน ชามนะคะ แล้วเราก็เทน้ำปูนใส อันนี้เราจะแช่น้ำปูนใสไว้แล้วนะคะ 1 คืน นะคะ 1 คืนเสร็จแล้วเราก็เนี่ยค่ะ จะมาบีบน้ำออก น้ำปูนใสออก แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะนะคะ วันนี้เราจะทำใน สูตร 90 ลูกนะคะ ใช้น้ำตาลโลครึ่ง ถ้าเราทำ30 ลูกเราก็จะใช้น้ำตาลครึ่งโล นะคะ ใครชอบหวานน้อยก็ลดน้ำตาลลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะทำเยอะ เพื่อที่จะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ โอเค หมดแล้วนะคะ นี่คือเราข้ามขั้นตอนให้ดูนะคะ อันนี้เราก็ จะมาเป็นที่ เปิดไฟเลยค่ะ นี่แล้วก็ ใส่ น้ำตาลก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลย ใส่น้ำตาลลงไปเลยนี่ค่ะ ให้เราบีบไว้แล้ว อันนี้มะกรูดเราก็จะ90 ลูกนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย เราก็ จะเปิดไฟนะคะ ใช้ไฟ กลาง นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำลงไป ประมาณ ครึ่งถ้วยเนาะ ไม่ให้ เราไหม้ ไม่ให้กระทะเราไหม้ ไปเอา ตะหลิวมาให้แม่ก่อนนะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ที่120 องศา อันเล็กที่ล้างเมื่อเช้า นะคะเปิ เกลือด้วยค่ะเกลือค่ะเกลือ ใช้2อันนะคะ เพราะเราทำเยอะมันก็จะนี่ได้ คลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกเคล้า นี่ก็ จะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ สัก2 ช้อนชา แล้วก็ คลุกเคล้าเข้ากันค่ะให้เข้ากัน ใครชอบหวานน้อยก็ลดลงได้นะคะ ตัก ใส่น้ำตาลสักโลหนึ่งก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ ไม่ชอบหวานมาก อันนี้ก็ทำตามสูตรที่เขาบอกมาเนาะทำให้ดู แต่ว่าเรา มาปรับสูตรโดยการใส่เกลือด้วย แล้วก็คนไป เดี๋ยวเราจะทำให้แห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีน้ำออกมา กินเป็น ทำเสร็จแล้วก็จะ ถามว่าทำไมต้องแช่น้ำปูนใส เราก็จะทำให้เขา แข็ง ไม่เละเวลาเราเชื่อม นะคะ ถ้าเจอเม็ดก็เอาออกด้วยนะคะ เพราะเวลาเรากินมันก็จะขมเนาะ นี่ค่ะ ก็ เจอเม็ดด้วย เพราะว่าเม็ดเยอะมาก ก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่ นะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำไปเรื่อยๆจน น้ำแห้งดีแล้วเราก็จะมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เราค่อยมาดูกันค่ะ ดีซูม ค่ะมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ จะ ออกสีสวย นี่ค่ะ เราก็จะเอาให้แห้งเลยนะคะ ก็จะ ไฟยังอยู่ที่ 2,000 นะคะ ก็คือ240องศา นะคะ 2,000 โวลต์ นี่ใช้หัวเตาไฟฟ้ามันก็จะคุมไฟได้นะคะ ตอนนี้เราก็ไฟยังแรงได้อยู่ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาจนแห้งเลยนะคะ แล้วค่อยมาดูค่ะ เมื่อตอนแห้งแล้วว่าเป็นยังไง นะคะ นี่ก็คือเรามาใกล้จะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยก็30 นาทีค่ะ นี่นะคะ ก็จะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เราครึ่งทางแล้วเราก็ลดไฟลงมาที่80 องศาเนาะ100 องศา100 องศา ก็คือไฟเบาอะ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ไหม้ได้
เสียงเพลงดังปะ ฮะ เสียงเพลงดังปะ
นี่นะคะ เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็คือถ่ายให้ดูค่ะว่าตอนเนี้ยเรามาถึง ทางแล้ว สวยไหมคะ น้ำตาลเริ่ม นี่แล้วค่ะ ก็ เป็น80 องศา เพราะว่า100 องศานี่ก็จะแรงไป นี่ค่ะก็จะเริ่มเหนียว นี่ก็จะ ตอนนี้ ฉ่ำเลยค่ะเนี่ย มันก็จะเป็นเหนียวฉ่ำ ถ้าใครไม่ชอบหวานมากเหมือนสูตรนี้ก็ ลดน้ำตาลลงได้นะคะ ให้เหลือแค่ 100 นึงมะกรูด90ลูกก็ลดเหลือแค่โลนึงนะคะ อันนี้ทำตามสูตร YouTube ที่เขาแชร์มาเนาะ ก็จะเป็น 90 ลูกน้ำตาลที่ โลครึ่ง แต่เราสามารถลดได้เนาะ ถ้าเราไม่ชอบหวานมาก นี่ค่ะ เป็นขนมหวานนะคะ กิน วันละชิ้นก็พอแล้วค่ะ เก็บใส่โหลไว้เนาะ แล้วก็ บำรุง หัวใจ ชุ่มคอแก้ เสมหะ เจ็บคอ แล้วก็จะเอาให้แห้งนิดนึงเนาะ เมื่อกี้ก็ไฟอยู่ที่100องศา ตอนนี้เราก็ลดมาเหลือ80องศาแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะไหม้ เดี๋ยวได้กลิ่นไหม้ กลิ่นน้ำตาลไหม้ นี่เราก็จะเอาให้แห้งเลยค่ะ มันก็จะฉ่ำ นี่คือจะทำเก็บไว้ให้ลูกชายกินด้วย คือ ขานั้นชอบกิน ของหวานมาก ส่งไปให้ลูกสาวด้วย นี่ จะบอกลูกว่าห้ามกินเกินวันละ2ชิ้น <laughs> เพราะงั้น เดี๋ยวอ้วนตามหา แก้กระหายของหวานได้นะคะ เราหยิบมาสัก เราก็กิน แค่ วันละชิ้นก็พอเนาะ แก้อาการอยากของหวานได้ นี่ค่ะ จะให้ดูว่า เราจะเอาแบบแห้งๆเลย เพราะว่ามันยัง เหนียวหนืดอยู่ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ ช่วงแรกกับไฟแรงได้ค่ะ ถ้าไหม้มัน ถ้าใช้ไฟแรงมันก็จะไหม้แล้วก็จะเหม็น กลิ่นก็จะไม่น่ากิน มันก็จะไม่สวย นี่ค่ะ ตามสูตรที่แชร์มาเขาจะไม่ได้ใส่เกลือนะคะ แต่ว่า สูตรเราจะใส่เกลือ ให้ตัดหวาน เพิ่มความนัวกลมกล่อม เหมือนกวนมะม่วงเคยทำแล้วค่ะ ใส่ตามสูตรที่เขาพูดกันเนาะเราก็ทำปีที่แล้ว มันหวานอย่างเดียวเลยอะ พอมาปีนี้ก็เลยปรับสูตรใหม่ ใส่น้ำตาลแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปด้วยโอ้ ตอนยังไม่เอาลงกวนลูกชายอร่อยมากเขาบอกว่าอะไรนะ เป็นอะไรนะ เป็นสมูทตี้มะม่วง นี่ค่ะ มันก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยว ขอคนอีกสักแป๊บเนาะ ให้มันแห้งเลยแล้วค่อยมานี่ มาดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะ มาดูนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ก็จะได้แล้ว พอแล้วนะคะแห้งพอแล้ว โอเค ใครที่ชอบแห้งกว่านี้ก็ต่อได้เลยนะคะนี่ก็จะพอละช่ำๆโอเคค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วก็เก็บใส่กระปุกได้เลยนะคะ กระปุกพลาสติก ใครที่ชอบก็ กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องสมุนไพรย่าโมให้หนิงด้วยนะคะ หรือใครสนใจก็ ฝาก เข้าไป ดู สินค้าของหนิงในเพจ สบู่สมุนไพรสบู่คลีนซิ่งสมุนไพรย่าโมได้นะคะที่เพจ ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
แคปหน้าจอ